มื้อนี้ครับพี่น้องเอ๋ยนะครับพาผู้สาวลาวนะครับผมมาชมเนาะก็คือหลายๆคนอาจจะได้ยินนะครับว่าคนลาวแบบบ่เคยเห็นเกี่ยวกับเมืองใต้ดินหรือว่าการเจาะอุโมงค์ต่างๆพี่น้องครับมื้อนั้นเคยพาน้องคนมาหลายครั้งหนึ่งน้องคิดจั่งใดน้องกับการที่ว่าประเทศไทยมีแบบอุโมงค์ใต้ดินต่างๆน้องมีความคิดจั่งใดงึดบ่
แม่นงึดแรงอีหลีเขาเจ้าเฮ็ดได้แนวใดเนาะทุกคน
แบบ
ก็คือแบบเจาะลงใต้ดินนะทุกคน
เนาะแล้วก็มีรถแล่นใต้ดินเนาะแบบมันเป็นสิ่งที่งึดหลายเนาะ
ป๊าด แม่น เขาเฮ็ดได้จั่งใดมันเป็นตางึดอย่างหนึ่งนะสำหรับน้องรัฐนะน้องรัฐคิดบ่ออกเลยว่าเขาเจ้าเฮ็ดแบบใดโครงสร้างแบบใดคือว่าจั่งแบบรถแบบขับขี่ไปแบบสะดวกสบายนะ
คือแบบ เอาจริงน้องคือลอดแม่น้ำเจ้าพระยาเด้น้องเพิ่นรถไฟเพิ่น MRT นะมันลอดแม่น้ำเด้
แม่นอันนี้แฮ่งงึดเนาะ
โอ้โฮเนาะแบบสุดยอดอ้ายยังคิดแบบ
ก็คือแบบ เพิ่นเฮ็ดได้แนวใดข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะก็คือความรู้สึกนะตอนที่ขี่รถไฟบ่อ้ายรถไฟ
แม่นๆ แม่น รถไฟ MRT
MRT นะทุกคนก็คือว่าตอนน้องรัฐได้ขี่นะครั้งแรกนะทุกคนก็คือแบบบ่รู้สึกเลยว่าเราลอด
แม่นๆแม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคน
เพราะว่ามันลึกน่าจะลึกประมาณอีก5-6เมตรอีกเด้น้องลึกจากแม่น้ำเจ้าพระยามันอยู่เทิงเนาะแล้วก็รถไฟ
แม่น
มันอยู่ลุ่มอีก
อยู่ลุ่มอีกบ่อ้าย
อยู่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอีก
ป๊าด
ก็คือลอดพื้นแม่น้ำเจ้าพระยานั่นแหละ
เขาสร้างได้แนวใดอ้าย
บอกเลยว่าไป เดี๋ยวสิพาน้องเพิ่นไปเบิ่งนะครับครั้งที่ตอนนี้ครั้งที่สองเนาะที่ได้มาเห็นแบบนี้นะ
แม่นครั้งที่สองเนาะ
ไปเบิ่งครับว่าเป็นจั่งใดเนาะก็คือแบบโอ้โฮ MRT หรือว่า BTS เพิ่นแบบสุดยอดเลยนะครับพี่น้อง
แม่นก็ขี่ครั้งทำอิฐก็ยังแบบว้าวแล้วเนาะทุกคนก็คือแบบ
นี่เห็นบ่ บางทีอุโมงค์บ่หรือว่ามันเฮ็ดแบบเป็นตามแบบบ่ใหญ่เด้เนาะเห็นบ่เพิ่นเจาะลงนี่มันจะมีแบบเจาะอุโมงค์ลงสถานีรถเห็นบ่เราเบิ่งนี่คือสิบ่ใหญ่เนาะ
แม่น แม่นเบิ่งแบบเบิ่งภายนอกนี่คือสิบ่ใหญ่เดะทุกคน
ครับผม ฝากทุกคนครับสิลงอีกครับพี่น้องเอ๋ยนะครับเบิ่งอันนี้คือเมืองใต้ดินเด้อเนาะเนาะเราเบิ่งนี่คือน้อยๆนะแต่ว่าลงไปชั้นล่างนะแบบ
เขาเจ้าเริ่ม
กว้างใหญ่เนาะเห็นบ่
เขาเจ้าเริ่มตั้งแต่หม้องนี้บ่อ้าย
สิ่งนี้แบบบางคนก็บ่เชื่อเด้น้องเนาะแบบมาใหม่คือน้องเองก็ยังแบบแต่ก่อนคิดว่าสิมีแบบนี้บ่
บ่
คิดว่าเขาเจ้าสิสร้างได้จั่งใดเนาะลอดพื้นลอดแม่น้ำอะนะ
แม่น ก็คือว่าตอนมาทำอิฐน่ะบ่ได้คิดเลยนะว่าสิมี
แบบว่าสร้างได้ส่ำนี้มันแบบมันเกินไปเห็นบ่จะมีการบางทีน้อง
แม่น ที่แรกบ่ได้คิดเลยนะ
จักเพิ่นสิขุดจั่งใดเนาะขุดอุโมงค์แล้วแบบอ๋อครับเนี่ยครับมันจะมีข้อกฎหมายเดะบ่ให้นำอาหารเข้าไปเป็นทุเรียนนี่ทุกคนครับผมพาน้องเพิ่นมาอยู่ชั้นหนึ่งเนาะเป็นจั่งใดน้องความรู้สึกชั้นใต้ดินน่ะ
ป๊าดทุกคนก็คือความรู้สึกนะอันนี้เป็นชั้นใต้ดินแล้วแม่นบ่อ้าย
แบบว่ามัน แม่นๆชั้นที่หนึ่งเดะนี่น้องชั้นหนึ่งเดะชั้นขายของเห็นบ่เพิ่นจะมีของขายหลายเลยนี่
อ่าก็คือ
เป็นบ้านหนึ่งไป
ในมุมมองน้องรัฐนะมันบ่ได้คือชั้นใต้ดินนะทุกคนคือแบบ
เป็นจั่งใดน้อง
เป็นคือห้างเนาะคืออยู่ในเทิง
อ๋อแบบเป็นคืออยู่ด้านบนเลยเนาะ
แม่นอยู่ด้านบน
ครับ กว้างใหญ่น้องไปๆๆเดี๋ยวอ้ายจะพาเดินนี่ นี่เห็นบ่มันจะมีแบบโอ้โฮศูนย์อาหารต่างๆบอกง่ายๆก็คือแบบเป็นเมืองหนึ่ง เป็นเมืองใต้ดินอีกมุมหนึ่งนะที่แบบว่า นี่แหละ อันนี้คือยังธรรมดา ถ้าไปเห็นหม้องรถไฟเขาจะวิ่งนะ รถไฟวิ่งแบบอยู่ใต้แม่น้ำเลย อันนี้ชั้นแรกเลยเพิ่นจะแบบมีอาหารขาย นี่เพิ่นจะมีอาหารขายเห็นบ่ อาหารการกินต่างๆมันจะขายแบบ
สะดวกสบายเนาะ
บอกง่ายๆประเทศไทยน่ะกลางคืนก็คือกลางวันเห็นบ่น้อง
อันนี้
อันนี้จักโมงนี่จักโมงนี่เบิ่งหั้น
แม่น ตอนนี้
จักโมงเบิ่ง
สิ 2 ทุ่มแล้ว
สิ 2 ทุ่มแล้วเบิ่งติบรรยากาศเห็นบ่
แม่น
เพิ่นยังขายของเพิ่นยังแบบอาหารการกินเพียบ
บรรยากาศคือแบบ คือยังกลางวันเนาะทุกคน
แม่น บอกง่ายๆว่า บ่มีวันหลับใหลเดะประเทศไทยนะ
แม่น
เป็นเมืองหนึ่งที่แบบบ่มีวันหลับใหลแล้วก็ คนหลายๆประเทศเข้ามาเห็นบ่ อาหารการกินมีตลอด นี่ครับเนาะอันนี้เป็นห้างนะครับผมพี่น้อง เป็นห้าง สถานีรถไฟ MRT นะครับจตุจักร พาผู้สาวลาวเพิ่นมาเป็นจั่งใดน้อง งึดใจเพิ่นบ่เพิ่นเฮ็ดเนาะ
แม่นว่าเพิ่นเฮ็ดได้แนวใดทุกคนก็คือแบบเจาะดินเลยนะ
แม่น
เจาะทะลุดินลงไป
เดี๋ยวเราไปนั่ง MRT อีกเนาะ
อันที่ตะลึงน่ะก็คือแบบยังมีเฮ็ดให้น้องรัฐตะลึงอีกก็คือแบบเจาะลอดแม่น้ำเจ้าพระยาหั้นนะทุกคน
แม่นๆนี่เห็นบ่จะมีขายของโซนนี้โซนขายของโซนอาหาร เอาพี่น้องมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ จะมีร้านขายของเพิ่น
สุดยอดเนาะ สุดยอดความคิดไอเดียของคนไทยนี่
นี่ครับ ยังมีหลายอย่างนะที่น้องยังบ่ได้ ไปบ่ได้ชมนะอ้ายบอกเลยว่ายังมีหลายอย่างเลยที่บ้านเรายังแบบว่า ยังบ่มีบ้านคือบ้านเพิ่นหั้นแหละ
ร้านตัดผม200 บาท
นี่ครับ ศูนย์อาหารต่างๆ โอ้โฮพี่น้องครับสุดยอดอีหลีครับ นี่เนาะบรรยากาศ
มีครบทุกอย่างเนาะเขาเจ้าขายอยู่ใน
แม่นทุกอย่างเลย นี่ เห็นบ่มีอาหารแบบเห็นบ่ มีร้านกาฟงกาแฟน้อง แว่นท็อปเจริญต่างๆ เนี่ยมี Amazon พร้อมแม่นบ่ ร้าน Amazon กาแฟ
อเมซอนแล้วก็เห็น ที่ย่างมา Starbucks บ่
เนี่ยมีขาตั้งกล้องโทรศัพท์อยากได้แบบไหนสามารถซื้อได้
ไม่มีตังค่ะ
เงินเดือนออกเด้น้องซื้อเลยนี่บ่มีเซเว่นอีกเด้น้องพู้น นี่นะอยู่ใต้ดินมีเซเว่นแม่นบ่
ค่ะ
คักบ่คักบ่
เซเว่นมีหลายบ่อนแรงเนาะ
แม่น ใต้ดินยังมีเซเว่น ไปซื้อหยังกินบ่น้องไปเดี๋ยวอ้ายจะพาไปซื้อจักหน่อย
เลี้ยงไว้
เดี๋ยวมื้อนี้อ้ายเลี้ยงเลยไป
โอเค
บ่าวนุใจสปอร์ตอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
บ่าวนุใจดีเนาะทุกคน
เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะอาหารการกิน
มื้อนี้บ่าวนุพาเลี้ยง
มีหยังแบบไปงานประเทศไทยนะโอ้สบายเลย อยากกินแบบไหน พี่น้องมาซื้อเออพี่ นี่เป็นอาหารแบบนี้เห็นบ่ อาหารรองท้องเด้ออยากแบบใดก็ได้ เป็นซาลาปงซาลาเปาเป็น ชีสนี่เป็นไก่ อ้ายสิกินแบบนี้อ้าย สเต็กหมูสเต็กไก่นี่บ่ นี่อ้ายเอาตัวนี้อ้ายน้องอยากได้หยัง นี่บ่
มันคือหยัง
อันนี้คือ อะไรเอ่ย ซาลาเปาหรือเปล่า มันจะมีซาลาเปาอันนั้นเป็น สเต็กไก่ จะเอาแบบนี้บ่หรือจะได้
มีหมูสับบ่
นี่มันจะมีเด้หมูนี่เด้ นี่เด้ สเต็ก หยังนี่ หมูชีสเด้น้องกินหมูบ่ หมูหรือเอาไก่ อันนี้ก็ยังเบอร์เกอร์ซีนิดให้น่ากินกัน ให้วะเอาตัวนี้เนาะ นี่ครับ สองอันนี่ก็ประมาณ70 บาทพี่น้องครับเดี๋ยวเนี่ยเลี้ยงผู้สาวเลย มาซื้อน้ำเนาะ ต้องซื้อน้ำจัก นี่ครับซื้อน้ำดื่ม ไปเอาน้ำดื่มน้ำดื่ม นี่ครับพี่น้องนะเดี๋ยวเลี้ยงได้นี่ครับเนี่ย1,000 บาท1,000 บาทให้น้องรัดเลย
ให้เบิดเลยบ่
ซื้ออยาก ให้เลยก็ได้ไหม ให้เลยมื้อนี้ ค่าโตเลยที่เอามาถ่ายคลิปนำ
ค่าจ้างบ่อ้าย
เนี่ยค่าจ้างเลย
ผ่านมาคือบ่ได้จ้าง
ผ่านมาอ้ายกำลัง
อ๋อหยอกๆๆๆ
ช็อต โอเคครับเดี๋ยวให้น้องรัดเพิ่นคิดเงินเนาะแล้วเราจะไปถ่ายอยู่นอก พี่น้องครับพาน้องเพิ่นย่างมาจั่งใดน้องย่างมาแบบตอนนี้กว้างเด้น้องเนาะกว้างแบบ ยาว
แม่นกว้างแรงอีหลีทุกคนก็คือแบบย่างมาแต่พู้นนะทุกคน
แม่นๆกว้างใหญ่ไพศาล
ก็คือแบบป๊าด เพิ่นสร้างได้แนวใดเนาะทุกคน
มีความคิดจั่งใดน้องมีความคิดจั่งใดกับการสร้างของประเทศไทย
ความคิดบ่ ตัวนี้น้องรัฐงึดแรงเนาะ
งึดแรง
แม่น
โอ้งึดเหตุผลเนาะเนาะ งึดเหตุผลใด
เหตุผลบ่ เหตุผลก็คือแบบว่าเขาสร้างได้แนวใดเขาเอางบมาแต่ไสสร้างทุกคน
โอ้เนาะ
ก็คือแบบกว้างใหญ่ไพศาลน่ะเดะทุกคน
มันแบบอลังการงานสร้างเนาะ
แม่นใช้คำอื่นบ่ได้แล้วใช้ได้คำเดียวก็คืองึดเนาะประเทศไทยเพิ่นเฮ็ดได้เนาะทุกคน
ครับผม เนาะ ก็คืออลังการงานสร้างนะครับการสร้างสาบ้านเพิ่นอันนี้ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองที่อ้ายพาลงไปนี่ๆ
แม่น ชั้นที่สอง
แม่นยังมีชั้นที่สองอีกน้องเอ๋ย อันนี้เป็นชั้นขายของแล้วก็ชั้นใต้ดิน
อ๋อ
จะเป็นแบบ ชั้นซื้อตั๋วซื้อบัตร MRT อันนี้เป็นรถไฟใต้ดินน้อง บอกเลยว่าเมืองใต้ดินของแท้ของจริง นี่ครับ
โดย
นี่ชั้นใต้ดิน อันนี้ยังบ่แม่นชั้น อันนี้ยังบ่แม่นชั้นรถเดะ เป็นชั้นใต้ดินที่ซื้อของ เป็นชั้นซื้อตั๋ว
อ๋อ ใต้ดินจะอยู่ในหลุมอีกบ่อ้าย
แม่นชั้นอีกใต้ดินอีกยังมีอีกน้อง อันนี้ชั้นซื้อตั๋วเพิ่นเห็นบ่ จะมีคนมาซื้อตั๋วเนี่ยแบบนี้เนาะ ก็คือน้องอาจจะเคยซื้อแล้วบ่ตั๋ว
อ่าบ่ทันเคยเนาะ
เคยซื้อเป็นแล้วบ่
ยังบ่ทันเป็นเนาะทุกคน
ยังบ่ทันเป็นบ่นี่ๆๆอ้ายสิบอกเนาะ
แม่น
ก็คือตั๋วรถไฟ MRT เพิ่นจะมี
เราต้องเบิ่งแผนที่ก่อนบ่อ้าย
แต่เบิ่งจุดหมายเด้อเราสิไปไสน้อง
อ๋อ
นี่เห็นบ่มันจะมีนี่สถานีต่างๆนี่เพิ่นจะบอกเลยว่า ตัวอย่างว่าน้องสิไปสถานีใดก็ไปได้ นี่มันจะมีสถานีเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่มีสนามไชมีอิสรภาพสนามไชนี่ก็เป็นสถานีที่น้องเคยไปแล้วบ่
อ๋อเราต้องเบิ่งจั่งซี้บ่ เคยไปแล้ว
ที่มันมีงามๆ อิสรภาพท่าพระ นี่สีลมแม่นบ่ที่เราไปเล่นสงกรานต์สีลมลุมพินีคลองเตย สุขุมวิทพระราม9แม่นบ่นี่
อ๋อคลองเตยมาขึ้นอยู่นี่ก็ได้ติ
นี่น้องอยากไปพระราม9ตอนนั้น แม่นคลองเตยก็นั่งอยู่นี่ก็ได้ห้วยขวาง
แต่ว่าขี่รถเมล์ก็ได้เนาะคลองเตย
น่าจะได้นี่ก็นี่สถานีเราอยู่ตอนนี้เห็นบ่จตุจักรที่แล้วต้องโค้งพี่ มาพี่
อืม
มันก็มีหลายขบวนน้องนะก็คือแบบเชื่อมกันตลอดประเทศไทยเชื่อมกันตลอดแรง อันนี้คือนี่แหละครับความอลังการเนาะอันนี้ก็พาน้องเพิ่นมาเบิ่งนะครับ เพิ่นอยากรู้จักเกี่ยวกับ เมืองใต้ดินของประเทศไทยเนี่ยก็ประมาณนี้ครับทุกคน ขอนะครับ มุมมองของน้องที่ความรู้สึกแบบจั่งใดน้องเดี๋ยวมา เดี๋ยวไปเกะกะอันนั้นเพิ่นซื้อตั๋วเนาะ ความรู้สึกจั่งใดน้องบะเห็นประเทศไทยได้จากใจเลยแบบบ่มีการอวยบ่มีแบบ ก็คือบ่มีการ acting ใดๆแบบเราเห็นแบบนี้อีหลี
ความรู้สึกนะทุกคนก็คือแบบ ความรู้สึกของน้องรัฐนะก็คือแบบจากใจบ่แม่นว่าอวยเพื่อหาแสงหรือว่ายอดวิวเนาะก็คือ
ครับผม
ในความคิดหรือว่ามุมมองของน้องรัฐนะประเทศไทยเพิ่นแบบพัฒนาไปไกลอีหลีทุกคนก็คือแบบ
เนาะ
ขนาดรถไฟของเพิ่นนะ
ครับ
อยู่ใต้ดินทุกคนสร้างในใต้ดินก็คือแบบน้องได้เห็นแล้วก็ยังงึดเนาะว่าเพิ่นสร้างได้แนวใดก็คือบ่แม่นชั้นเดียวนะทุกคนก็คือแบบ
ครับ
ชั้นนี้เราก็อยู่ใต้ดินแล้วแม่นบ่อ้าย
แม่นๆยังมี
ชั้นเทิงน่ะก็ใต้ดิน
ก็ใต้ดินแม่นยังมีกันดี
แล้วก็ยังมีอีกอยู่หลุมใต้ดินทุกคน
แม่น ชั้นนั้นน่ะชั้นนั้นน่ะชั้นที่ผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาหรือว่าลอดแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นชั้นล่างหั้นแหละรถไฟ
นั่นล่ะ
อลังการบ่
อลังการอีหลีทุกคนก็คือแบบ บอกได้คำเดียวว่างึดเนาะ งึดหัวแตกตายทุกคน
เงินหัวแตกก็ยังบ่แตกเนาะ
<chuckles>
อันนี้แหละคือเมืองไทยนะครับผมหรือว่างบประมาณนะครับที่ หลายๆคนหรือว่าคนลาวหลายๆคนว่าเพิ่นเอาหยังเอางบมาแต่ไสมาสร้าง
นั่นล่ะ แม่นเพิ่นเอางบมาแต่ไสมาสร้างทุกคน
อันนี้จะเป็นคำถามของบ้านเราเนาะก็คือแบบบอกเลยว่าประเทศไทยน่ะ
ถ้าหากว่าสร้างเป็นแบบเส้นทางน้อยๆอันนี้บ่ว่านะทุกคนก็คือแบบ
ครับ
เพิ่นสร้างแบบให้ มีร้านค้าหรือว่ามี
แม่น
ร้านอาหารอีกทุกคนก็คือแบบใหญ่แรงอะเดะ
คิดเบิ่งว่าแต่ละจุดแต่ละจุดก็คือสถานีแบบนี้น่ะเพิ่นจะสร้างแต่ละจุดเด้อเนาะน้องเห็นบ่ แต่ละจุดคือเราอ่านเบิ่งเมื่อกี้น่ะสถานีคลองเตยสถานีสีลม
แม่น
หมอชิตหรือว่าจตุจักรต่างๆเพิ่นจะสร้างแบบนี้เลยคือกันเบิด
แม่นก็คือแบบมันใช้ระยะหรือว่าระยะทางนี่แบบ
แม่น
ไกลอีหลีเดะทุกคนก็คือแบบ เพิ่นเจาะอุโมงค์นะทุกคน
แม่นเพิ่นเจาะคือกันเบิดใหญ่ๆแบบนี้เลย
เจาะอุโมงค์ทะลุไปจุดหมายปลายทางก็คือแบบบ่แม่นน้อยๆเลยนะ
แม่นแต่
ก็คือแบบ
แต่ละสถานีก็แบบเดียวกันเลยแบบว่าซื้อหรือว่าเนี่ยเพิ่นสร้างแบบสถานีแบบเดียวเลยนะบ่อนซื้อตั๋วเพิ่นก็แบบ
อื
ใหญ่แรงนะครับทุกคน
มโดย
โอเคครับพี่น้องครับมุมมองสาวลาวเนาะเพิ่นว่างึดนะครับงึดพี่น้องไทยเพิ่นสร้างได้จั่งใดเนาะอลังการงานสร้าง
แม่น งึดแรงอีหลี
คือว่านะครับอยากเห็น หลายๆมุมหลายๆบ่อนนะครับผมมีแต่ว่าฝากถึงพี่น้องฝั่งลาวเราว่าอยากเห็นเมืองใต้ดินนะครับก็มาเบิ่งประเทศไทยเนาะน้อง
แม่นอยากฝากถึงคนลาวเนาะถ้าอยากมาเที่ยวหรือว่าอยากรู้ว่ามันมีแท้บ่ให้มาเที่ยวประเทศไทยเนาะทุกคน
แม่น ครับ บางคนก็สิแบบมักมาคอมเมนต์มา
แม
บ่แม่นความจริงหรือว่า
่น
บ่แม่นภาพจริงเพิ่นว่าภาพ AI บางคนก็สิเว้าจั่งซั้น
แม่น บางคนก็ว่าเรานี่อวยหรือว่า
แม่น
เว้าเกินจริงอะนะที่จริงแล้วมันบ่แม่นทุกคน
ครับ มัน
ก็ญ้อนว่าประสบการณ์แล้วก็
ครับผม
การได้มาสัมผัสตัวจริงเนาะเราจึงแบบ
ภาพจริง
เว้าได้หั้นนะทุกคน
โอเคทุกคนครับสำหรับคนที่บ่เชื่อก็มีแต่ว่า เทื่อหน้าอ้ายเมือบ้านอาจสิจับ ผูกเชือกลากคอมาเบิ่งเด้อน้องนะให้แบบคือจั่งมาเห็นกับตาเลย
<laughs> ผูกเสือกเลยติ
อลังการส่ำใดแม่น โอเคทุกคนนะครับคลิปนี้ก็ขอบใจน้องรัฐหลายๆเนาะที่มาเป็นแขกรับเชิญแล้วก็มาเป็น นางเอกช่องให้มื้อนี้ครับผมนะพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้แล้วสิไปส่งน้องขึ้นรถก่อนครับพี่น้องนะเพิ่นจะได้จากลาแล้วครับ โอเคครับพี่น้องครับสบายดีครับผมสวัสดีคร
สวัสดั
บ
ี